หนึ่งในโครงการผลิตสื่อธรรมะเพื่อการสร้างคนให้เป็นคนดีมีศีลธรรม โดยพระราชภาวนาวิสุทธิ์หลวงพ่อธรรมชโย
พระพุทธศาสนา กว่าจะบังเกิดขึ้นมาในโลกนี้น่ะ ยากแสนยาก จะต้องอาศัยพระโพธิสัตว์ ผู้มีใจใหญ่ ทุ่มเทสร้างบารมีอย่างไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยากลำบาก ทำทุกอย่างเพื่อสร้างบารมีให้แก่รอบ จนกระทั่ง ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นนาถะของโลก ของมนุษย์ และเทวดาทั้งหลาย เมื่อพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น จึงมีพระพุทธศาสนาอยู่คู่โลก การมาเกิดขึ้นของพระพุทธองค์จึงเป็นไปเพื่อประโยชน์สุข เพื่อเกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ใครก็ตาม ที่ได้กระทำตามพระพุทธโอวาท ชีวิตก็ย่อมมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีวาระพระบาลี ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสเอาไว้ ในมหาสีหนาสูตรว่า เราย่อมกำหนดรู้ใจบุคคลบางคนในโลกนี้ ด้วยใจอย่างนี้ว่า บุคคลนี้ ปฏิบัติอย่างนั้น ดำเนินอย่างนั้น และขึ้นสู่หนทางนั้น เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก จะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ โดยสมัยต่อมา เราย่อมเห็นบุคคลนั้น เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก เข้าถึงแล้วซึ่งสุคติ โลกสวรรค์ การที่หลวงพ่อ ได้ยกพุทธพจน์บทนี้ขึ้นมา กล่าวเป็นอารัมภบท เพราะตั้งใจจะถือโอกาส นำเรื่องสักขกถา คือการพรรณนาเรื่องสวรรค์ มาเล่าสู่ลูกๆให้ได้รับฟังกันเป็นตอนๆจนกว่าจะจบเนื้อหาสาระ ส่วนว่าจะจบวันไหนนั้น ก็ค่อยๆรับฟังกันต่อไปนะจ๊ะ ที่ผ่านมา เราก็ได้รับฟังเรื่องอบายภูมิทั้งสี่ ตั้งแต่นิรยภูมิ เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน จนเป็นที่เข้าใจกันเรียบร้อยแล้ว การพรรณนาถึงสุคติสวรรค์นี้นะ นับเป็นหนึ่งในอนุปุพพิกถา ห้าประการ คือ ทานกถา การพรรณนาเรื่องการให้ทาน ซึ่งเป็นก้าวแรกของการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้สูงขึ้น ศีลกถา การพรรณนาเรื่องศีล คุณค่าของความเป็นมนุษย์ สัคคกถา การพรรณนา เรื่องสวรรค์ ภพภูมิแห่งการเสวยทิพยสมบัติ ซึ่งหลวงพ่อกำลังจะทยอยนำมาเล่าให้ฟังนี่แหละ กามาทีนวกถา คือการพรรณนาโทษและความเศร้าหมองของกาม และประการสุดท้ายคือ เนกขมานิสังสกถา เป็นการพรรณนา อานิสงส์ของการบำเพ็ญเนกขมะ อนุปุพพิกถานี้ ในสมัยปฐมโพธิกาล คือ เมื่อครั้งที่พระพุทธองค์ ทรงเริ่มเผยแผ่พระธรรมคำสอนใหม่ๆนั้น จะทรงใช้ธรรมหมวดนี้นะเป็นแม่แบบ ในการแสดงธรรมแก่พุทธบริษัท ที่มีจิตเลื่อมใสในพระองค์ ให้สมาทาน ให้ลื่นเริงเบิกบาน ให้อาจหาในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ที่ผ่านมา หลวงพ่อก็ได้เล่าถึงทานกถา และศีลกถามาพอสมควรแล้ว เพราะฉะนั้น วันนี้เป็นต้นไป เรามารับฟังเรื่องราวของสวรรค์กันต่อไปนะจ๊ะ เทวโลก หรือที่เราเรียกว่าสวรรค์นี้เน่ะ เป็นที่สถิตอยู่ของทวยเทพทั้งหลาย ตั้งแต่ชั้นต้นจนถึงชั้นสูงสุด มีหกชั้นคือ จาตุมหาราชิกา ดาวดึงส์ ยามาดุสิต นิมมานรดี และพระนิมิตวัสวดี ก่อนที่จะกล่าวถึงประเภทของทวยเทพ เราจะพูดกันถึงการอุบัติขึ้นของทวยเทพเสียก่อน คือ มนุษย์ ซึ่งรวมทั้งสัตว์เหล่าอื่น ที่ได้สั่งสมบุญกุศลเอาไว้มากพอที่จะได้ขึ้นสวรรค์ เมื่อแตกกายทำลายขันธ์แล้วเนี่ย บุญกุศลก็จะส่งให้มาอุบัติในเทวโลก และเมื่อจะเกิด ก็เป็นแบบโอปปาติกะ เป็นอุปัติเทพ คือเป็นเทวดาผู้อุบัติขึ้น แล้วโตเป็นหนุ่มเป็นสาวทันที ไม่ต้องนอนในครรภ์มารดาเหมือนมนุษย์ หรืออยู่ในฟองไข่ เหมือนสัตว์เดรัจฉานบางจำพวก พวกเทวดานี้ เมื่ออุบัติขึ้น ก็จะมีรูปร่างเป็นทิพย์ ตั้งแต่อยู่ในวัยหนุ่มวัยสาว เป็นเทพบุตรเทพธิดา ที่มีรูปร่างหน้าตางดงาม อยู่ในวัยอันเจริญ ตั้งแต่อุบัติจนถึงเวลาจุติกันเลยทีเดียว แต่ว่าจะตั้งอยู่ในฐานะอะไรนะ เป็นเทพประเภทไหน นั่นก็สุดแล้วแต่สถานที่ที่ตนอุบัติขึ้น คือ หากตนได้สร้างบุญกุศลไว้น้อย ก็ไม่สามารถจะมีวิมานเป็นของตนเองได้ ไปอุบัติเกิดที่ตักของเทพองค์ใด ก็ตั้งอยู่ในฐานะ เป็นบุตรธิดาของเทพองค์นั้น หากเป็นสตรี สร้างบุญกุศลไว้ ตายแล้วก็ไปอุบัติเกิดขึ้นเหนือแท่นที่บรรทม ของเทพบุตรองค์ใด ก็ต้องเป็นบริจาริกาขององค์เทพนั้น หากเป็นสตรี สร้างบุญกุศลไว้น้อย มีวาสนาจะได้เป็นเพียงพนักงานตกแต่ง ประดับประดาอาภรณ์เครื่องต้น เครื่องทรงของเทพองค์ใด ก็จะไปอุบัติเกิดที่ไกลๆ แท่นบรรทมของเทพผู้เป็นนาย หากสร้างบุญไว้น้อย มีวาสนาจะได้เป็นเพียง เทวดาประเภทรับใช้ เป็นบริวารของเทพ ผู้มีบุญองค์ใด ก็จะไปอุบัติ ภายในปราสาทพิมานของเทพองค์นั้น ถ้าไม่ได้อุบัติในบริเวณ วิมานของเทพองค์ใดเลย แต่อุบัติเกิดในที่ว่าง ระหว่างแดนต่อแดน ไม่ทราบว่าเป็นบริวารของเทพผู้เป็นเจ้า ของวิมานไหน ในกรณีนี้ จอมเทพผู้ทรงเป็นอธิบดีผู้ใหญ่กว่า ทวยเทพทั้งปวง ในสวรรค์ชั้นนั้น จะเสด็จมาและก็ทรงทำหน้าที่ เป็นผู้พิจารณาตัดสิน สมมติว่าเป็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระอินทร์เป็นจอมเทพคอยปกครอง ก็จะวินิจฉัยปัญหาของเทวดา ในสวรรค์ชั้นนั้น วิธีวินิจฉัยคดีของพระองค์ท่านคือ หากเทวดาที่อุบัติเกิดใหม่ เกิดใกล้วิมานของเทพองค์ใด ก็ทรงตัดสินให้เป็นบริวารของเทพองค์นั้น หากว่าทรงอนุมานดูแล้ว ทรงเห็นว่า สถานที่ที่เทวดาอุบัติเกิดใหม่นั้น ตั้งอยู่กึ่งกลางพอดี อย่างนี้ก็ต้องพิจารณากันต่อ จอมเทพผู้มีศักดิ์ใหญ่ ท่านก็จะทรงดูที่พักของเทวดา ผู้อุบัติใหม่ เห็นว่าหันหน้า เล็งแลไปทางวิมานของเทพองค์ใด พระองค์ก็ทรงตัดสินให้เป็นบริวารของเทพองค์นั้น ทีนี้ หากเทพบุตร เทพธิดาผู้ที่อุบัติเกิดใหม่นั้น ไม่แลดูวิมานของเทพองค์ใดเลย นั่งนิ่งเฉยๆอยู่อย่างนั้น ท่านจอมเทพ ก็จะทรงตัดสินให้เป็นบริวารของพระองค์เอง หากว่าตนได้เคยสร้างบุญกุศลไว้มากพอเพียง ก็จะไปอุบัติเกิดในวิมานของตนเอง เพราะว่ามีปราสาทพิมาน พร้อมทั้งเทพบริวารคอยต้อนรับอยู่แล้ว ไม่ต้องไปเป็นบุตรธิดา หรือเป็นเทวดารับใช้ของเทพองค์ใด จะมีชีวิตที่เป็นอยู่อย่างสบาย มีอิสระเสรี มีความสุข เสวยทิพยสมบัติอยู่ในสวรรค์ชั้นนั้นๆทิพยปราสาทก็มีความสวยงามวิจิตร พิสดาร แตกต่างกันออกไปตามกำลังบุญ ตั้งแต่วิมานเงิน วิมานทอง วิมานแก้ว และมีที่พิเศษออกไปอีกเยอะแยะมากมาย เทวดาจะเสวยสุข จนกว่าจะหมดอายุไข หรือหมดบุญที่ได้ทำเอาไว้ เมื่อกล่าวถึงความเป็นอยู่ของทวยเทพ ในโลกสวรรค์นี้นะจ๊ะ เทวดาเนี่ยเขาจะมีรูปโฉม ผิวพรรณวรรณะ เป็นทิพย์สวยสดงดงามมากทีเดียว สรีระกายก็เกลี้ยงเกลาสะอาดบริสุทธิ์ ปราศจากมลทินไฟฟ้าทุกอย่าง ไม่มีกลิ่นเหม็นในกายเหมือนมนุษย์เราเลย เทวดาจะเนรมิตกายให้ใหญ่โต หรือเล็กเท่าใด ก็ได้ดังใจปรารถนา เพราะว่ากายของเขาน่ะเป็นทิพย์ พวกเทวดาจะมีเทวฤทธิ์ คือมีฤทธิ์ที่เกิดขึ้นเองตามกำลังบุญ เช่น นึกคิดอยากได้อะไรก็จะได้ดังใจปรารถนา หรือ ระลึกชาติได้ในระดับหนึ่ง มีตาทิพย์หูทิพย์ รู้วาระจิตของมนุษย์ แปลงร่างก็ได้เป็นต้น เทวดาจำนวนเป็นพันองค์ สามารถที่จะเนรมิตตัวให้เล็กลง แล้วเข้าไปอยู่รวมกันในสถานที่เล็ก ประมาณเท่าปลายเส้นผม ก็สามารถที่จะทำได้ เช่นในสมัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา ยังทรงมีพระชนชีพอยู่ บางครั้งหมู่เทวดา ได้พากันมาเฝ้าพระองค์ เพื่อสดับตรับฟังพระธรรมเทศนา มีมากมายนับจำนวนได้ ถึงหนึ่งหมื่นโกฏ ด้วยเหตุนี้ จึงจำเป็นต้องเนรมิตกายให้เล็กลง เพื่อจะได้ฟังธรรมอยู่ใกล้ๆพระพุทธองค์ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า พวกเทวดาจะบริโภคสุธาโภช ซึ่งเป็นอาหารทิพย์ สุธาโภชที่เขาบริโภคเข้าไปแล้วเนี่ย จะซึมหายไปในกายจนหมด และตราบใดที่ยังมีชีวิตเป็นเทพอยู่ในสวรรค์ อุปัตวันตรายใดๆ ที่เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บ หรือศัตราอาวุธต่างๆก็ดี ที่จะมีมาเบียดเบียนบีทา แม้สักนิดหนึ่งก็ไม่มีนะจ๊ะ พวกเขามีชีวิตความเป็นอยู่อย่างสุขสำราญ รัศมีที่เกิดจากอาภรณ์ต่างๆก็ดี รัศมีของปราสาทพิมาน ที่ทวยเทพสถิตอยู่ก็ดี และรัศมีกายของเทวดาทั้งหลายเองก็ดี จะส่องแสงสว่างรุ่งเรืองตลอด เมื่อเทวโลกเต็มไปด้วยรัศมี รุ่งเรือง สว่างไสวเช่นนี้ ค่ำคืนอันมืดมัวในเทวโลก จึงไม่มีเหมือนอย่างในมนุษยโลก มีแต่ทิวาวานที่ปรากฏ เป็นดุจกลางวันอยู่ตลอดเวลา จึงไม่มีการตามประทีปโคมไฟ น้อยใหญ่ให้เหนื่อยยาก เทวโลกจะส่องสว่างได้เอง ด้วยอำนาจแห่งรัศมีจาก วัตถุสิ่งของต่างๆนี่ก็เป็นเทวานุภาพ ที่มีความพิเศษ ที่เกิดขึ้นด้วยบุญญาฤทธิ์ทั้งนั้น ถ้าหากลูกๆตั้งใจทำความดี สั่งสมบุญกันไว้ให้มากๆสักวันหนึ่ง เราก็จะได้ไปเป็นอย่างชาวสวรรค์ ดังที่หลวงพ่อได้พรรณนามาเมื่อสักครู่นี้แหละ เพราะฉะนั้น ถ้าอยากเป็นสหายแห่งเทวดา ก็ให้ทุ่มเทสร้างบารมี กันอย่างเต็มที่ มีหิริโอตตัปปะ มีศีลห้าเป็นปกติกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์